ละถึงเวลาแสดงแล้วแนวได้ดีเอ้ยสิเปิดบาน ก่อนสินำผลงานบริการพวกแม่ป่าหันมา เว้าดอกจมมน ละจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อพวกพ่อตู่แม่สนได้บนก่อนความปก ยกคู่ขายถวายแทนให้หมู่เสียงพอย่อยอง ให้เสียงห้องล้อเสียงห่าวผู้สาวฟังนางกอดเขา ละจุดธูปบูชาทั้งขอทางน้ำเทพเจ้าให้มาเข้าดอกความใจ ละเห็นแนวไหนก็ให้ได้ น้อให้ได้ขึ้นสมดังน้อใจหมาย ละขอถวายเทียนทองเจ้าแม่ธรณีไทย ขุดนาคเนาในพื้นบาดาลเนยดอกเมืองลุมแพ้ลิดมา ให้หัวตุ่มขันบังห่มอย่าปล่อยวาง ยกคาถาหักมาก้าวอ่างอย่าให้ยางนอผิดของ อมคาถาลิ้นทองให้เพิ่นมองอยู่ทั้งหาน งามปานพิมพ์ปานแต้มแทนเหลียวแนมให้ใจอ่อนและยังว่างเหงาหาวนอนขอวิ่งวอนตลอดสิ้นอินทา ไทยให้ลงมาโอ้ยเดียวรอ โอ้ย นะ
เชิญพระองค์พระมเหสีประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะยืนดนว่าได้ดิ เบาหวานกับความดันสิขึ้น
มื้อนี้พระองค์คือหน้าแปลกๆเนาะมื้อนี้คือบ่คุ้นปานใด
โอ้ย มันยุคใหม่สมัยใหม่เด็กแม่เอ้ย
เย่
ผมเห็นหน้ามาใหม่ จะกินคือน้ำขาเป็นราชาตุ่มไผ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มไผ่นคร ตอนนี้เกิดเรื่องหอนมีหงใหญ่บ่ค่อยจับ มากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบดเกียร บ่เห็นอย่างพ่อเบิดแท่บ่เหลือแนวสิสืบต่อ น้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่ว่าเสียวัทุมมาน้อยๆเสียงไว้ในกล่องซะดิ น้องพี่มีความคิดเห็นว่าจะไหนฮะ
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกเมืองนี่ระส่ำระสายน่ากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันกลัวที่สุด ก็คือกลัวลูกปทุมมาจะบ่ปลอดภัยเพคะ
แม่นแบบนี้
พระองค์ พระองค์เพคะเฮาเสียจังไดดีเพคะ
ใจเย็นก่อน ตอนนี้ มันมีหงไงไม่ค่อยจับกินคนในเมืองของเขาตายไปคนทีละคนสองคน เรานี่ญาติลูกสาวของเรานี่เกิดในอันตราย ปทุมมา
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
มาหาพ่อลูก
เพคะเสด็จพ่อ
ไปมเหสี โอ้ยเนาะ
คือจังสีดอกปทุมมาลูกของพ่อ ตอนนี้ บ้านเมืองของเขาเพิ่งเกิดเรื่องใหญ่แต่แรก หุ่งใหญ่มันจะมาจับกินราษฎรของเขาตายไปทีละคนสองคน พอนี่ยานปทุมมาเนี่ยเกิดอันตรายอยากเอาปทุมมาเข้าไปเสี่ยงไว้ในกล่องซะนี้ปทุมมาสิบาทจะไหนนะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะหม่อมฉันบ่ไปได้บ่เพคะ หม่อมฉันขอตายกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ปทุมมา บ่ได้ดอกลูกหลา เป็นตายได้ดีจึงได้เจ้าก็ต้องไป
บ่ได้นี่ปทุมมา
เพื่อความปลอดภัยของบ้านของเมือง
แม่นแล้ว
ถึงแม้ว่าพ่อว่าแม่สิตาย ก็บ่เป็นหยังดอกลูกหลาไปซะเนาะลูกเนาะ
ไปซะเนาะลูกจะได้เข้าไปไปอยู่ในกล่องแล้วเนาะลูกเนาะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ปทุมมาบ่ขัดพระทัยเพคะ
ดีแล้วลูกปทุมมา แต่ละมา
เจ้าค่ะ
ว่าเขาจะเตรียมการอีอย่างแน่แล้ว
โอ้ยตนปทุมมาหรือตนปมาเรื่องปฏิดาพระเจ้าค่ะ เฮ็ดจังไหนไปอยู่ในกล่อง หาบ่มีผู้มาซอยเหลือเฮ็ดจังไหนเอ้ามันมาละคนเฮา ขันคนมีบุญแล้วเฮ็ดจังไหนก็ได้ดี มันต้องมีคนดีมาซอยจากมือหนึ่งละ
แม่นแล้ว
เดี๋ยวหม่อมฉันจะพาทหารเสนาไปสั่งกองหน่วยบักไงเลย เอาปฏิดาเขาไว้ในหัน เขาก็จ่อปองขี่ปองเหี่ยวไว้ให้เพิ่น ขันเขาบ่จ่อปองขี่ปองเหี่ยวขี่ออกต้นออกก็สิเหม็นกุ้มกองอยู่ในพระองค์
จะจัดการตามแผนของท่านก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
นะ จะได้เข้าไปอยู่ในกล่องปทุมมาเนาะ ลูกของพ่อ
เพคะ
ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันลูกไป
จากมือหนึ่งก็ต้องมีคนดีมาซอยปฏิดาจนได้ละพระเจ้าค่ะ
อำมาตย์ฝ่ายพุ่นนะพวกเจ้ามีความคิดเห็นเป็นจังไดกันนะ
มาคน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ นี่หมายความว่าพระองค์สิเอาลูกสาวยัดไปในกล่องเพื่อสืบต่อได้แล้วแม่บ้าพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว
อันภาษามันอันตรายดิ อันตรายดิ อ่ะเช่นนั้นกะ ทหารเสนาทุกคนพร้อมเฮี้ยงใจกัน แม่ไปจัดเตรียมเอาสิ่งของไว้พระธิดาเขาใส่สอยอยู่ในกล่อง
ไปทุกคนเตรียมพร้อมทำตามแผนนี้ก็แล้วกัน
ถ้าเช่นนั้นรีบไปเถอะเดี๋ยวว่าท่านเหตุการณ์กันรีบไปเถอะทหาร
พระเจ้าค่ะ
เตรียมไฟไล่สบู่อิงออน
โอ้ใหญ่มันสิมาก่อนไป
ต้องไปเตรียมเอาสบู่ที่เอาสบู่อีงอนน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายจัดเตรียมไว้ให้อยู่หัน อย่าลืมแอปบิวไปด้วย
ยโสธรบังไฟโก เมืองแตงโม หวานอร่อย ละมอนควันงามบังเรียบร้อยพระคิดโก ที่โด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำละกำจิต เล่นผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึงบ่มีเว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว ถ้าตรานอนบนกับพี่ และส่วนน้องบางลำชี ไหวพระธาตุกองเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาซึม โอ้ย ละนา
ฝากอีกหนึ่งศิลปินไปในความหักความเมตตาของพี่น้องชาวยโสธร ฝากน้องอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง ฝากไปเป็นลูกเป็นหลานน้ำเด้อพี่น้องชาวยโสธร
คิดถึงคนยโสธรกับถึงที่นอนที่เป็นพักห่วงห่วงเขา บุญบังไฟมาจีบเรา บ้านของเขาบ่เป็นอันกินอันนอน สวนพญาแทนเอ้ยแดดชมเทกลางวันแสงแดดร้อนร้อน รักเกิดที่ยโสธรภาพอย่างอีสานถึงทุกครานอนเดือ ใจเอ้ยพี่ชายทุกเมื่อเขาลือพี่ชายไม่ใหม่ใจเอ้ยพี่ชายทุกเมื่อเขาลือพี่ชายไม่ใหม่สัญญางานบุญบังไฟมาหักน้องแค่คนเดียวบ่ได้เลี้ยวสาวอื่นอีกใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้แล้วก็แม่นใส่หมอน คิดถึงคนยโสธร หลับตาลงนอนยังเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องบอกคนดีคิดถึงคนยโสธร จับซ่อนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังเวินปากจับซ่อนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังเวินปากเอาดังแล้วก็มันคิดมากคิดถึงหนุ่มยโสธรหนุ่มสะพรแถมแก้มของพี่งานบังไฟเฮาแลนทีดีทีดีโอ้ยทีดีทีดีไปลงซอนอยู่มุมมะขามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอะไรอาวรณ์อยู่หลายมือ อยู่หลายมือ ขอบคุณค่ะ
สาวแหล่สาวแหล่ส่งเสียงดังๆเลยเร็ว ขอบคุณครับ